จำได้ว่า <laughs> โอ้โห ดูดิ แปลงนี้แบบหลุดเป็นสายยาวเลยอะ หลุด หลุดแบบเป็นแบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แปลงนี้ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันหลุดเยอะอะ เออ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันดูดิ มีความเขียวเหลือง อันเขียวอ่อนๆอะ พักเหนื่อยก่อนหอบแล้ว เดินก็หอบแล้วโธ่เอ้ย แค่เดินก็หอบแหละ อายุมันมากขึ้นนะ ทำอะไรมันก็เหนื่อย แค่เดินมันก็หอบแหละ อืม มันก็ไกลนะ เดินว่ามันเป็นกิโลมั้งหนูเห็นไกลไหมล่ะ <laughs> ไกลอยู่เด้ ไกลอยู่ <coughs> เกือบกิโลละ อ่ะมาดูสองแปลงบนสุดที่หว่านปุ๋ยก่อนบ้านก่อนเมืองนะ เราจะมาดูสองแปลงบนสุด นี่คือยูคาที่ปลูก นี่ก็จะเป็นยูคาที่ปลูก อ่า คูคลองคูน้ำคลองน้ำ อืม นี่คือยูปายูคาที่ปลูก ขายได้รอบเมื่อกี้นี้รู้สึกพ่อก็จะขายได้ประมาณ หกพันมั้ง ก็มีเยอะเนาะ อ่ะ นี่ก็เป็นคลองน้ำ นาที่นี่จะเป็นคลองน้ำ ถ้าทำนาปังนะ นาปีเมื่อกี้ก็น้ำท่วมค่ะ ท่วมมิดตายเอี่ยงเสี่ยงเลย ไม่เหลืออะไรเลย หว่านปุ๋ยได้สามวัน อีกสามวันถัดมาน้ำท่วม แม่มาดูแปลงนี้นะคะ แปลงนี้ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหว่านที่ว่าทั่วถึงไม่ทั่วถึงนะฮะ เพราะก็โดยรวมแล้วก็ได้อยู่ แต่ให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ นี่ มันจะมีความแบบเขียวอ่อนๆนิดๆ แต่ว่าอาจจะเป็นประมาณว่าหว่านปุ๋ยได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ลงเม็ดเยอะ เม็ดปุ๋ยลงตรงนั้นไม่เยอะนี่ แปลงต่อมาคือแปลงนี้ ตัวนี้ก็ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> ลักษณะเหมือนจะไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่ เพราะมีความแบบเขียวอ่อนเยอะอยู่ เนี่ย มานี้เลย อ๋อ <coughs> ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เห็นไหมจะมีความเขียวอ่อนเยอะแปลงเนี้ย หลุดเยอะจัง แต่รวมๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้องมาหว่านซ้ำอีกบริเวณที่มันหว่านไม่ทั่ว อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อืม ก็คงจะจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปทำงานบ้านก่อนนะจ๊ะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยอ่ะ มาทำนาไปพร้อมๆกันนะ เออ แล้วก็คลายเครียดด้วยคลิปสั้นด้วยการเต้นอะไรก็ว่าไป กิจวัตรประจำวันกิจกรรมอะไรที่แบบ นั่นแหละบางทีเราก็ อืม มันเป็นนิยายของฉันอะ สวัสดีพี่สุวรรณ How are you today? Thank you for กุหลาบนะคะ <laughs> กุหลาบสามดอก ขอสามดอกว่ะ ไม่มีกุหลาบ เดี๋ยวจะจบไลฟ์แล้วพี่สุวรรณขอบคุณมากค่ะ พี่สุวรรณชวนไปร้องเพลงยังไม่ได้เข้าไปดูเลย มันไม่เหมือนแต่ก่อนนะพี่สุวรรณเมื่อแต่ก่อนเนี่ยหนูก็ร้องเพลงทุกวัน ร่อนได้ไปได้ทุกที่อ่ะตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ร้องแล้ว ไม่ไม่ค่อยจะได้ร้องเลยอ่ะ ฟังเสียงสิ เสียงรถเดือนกระบวนสุดท้าย เสียงไม่สบาย ได้ฟัง โอเค โอเค จบไลฟ์ thank you นะคะ บ๊ายบาย อุ้ยพอจะจบไลฟ์มีคนเข้ามาเป็นสิบแอบไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีไลฟ์เรื่อยๆนะ เพราะว่าช่วงถัดไปเนี่ยจะมีไลฟ์ในเรื่องของบุญนะ บุญเดือนสามยังไม่จบนะ บุญเดือนสามก็จะมีกิจกรรมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร มีมหรสพ หนังกลางแปลงแล้วก็มีหมอลำซิ่งสองวันนะคะ วันที่สามสิบ สามเอ็ดมีหมอลำซิ่ง แล้วตอนกลางคืนวันที่สามสิบเอ็ดมีหนังกลางแปลง และตอนเช้าใส่บาตรนะคะ ใส่พระมุนใส่บาตรเนาะ เออ ก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะไลฟ์หมอลำซิ่งให้ดูเนาะหมอลำซิ่งยาวๆหน้าฮานเราไปยาวด้วยกันนะ บ๊ายบายนะคะ See you again the next live. Thank you for my friend. Thank you ทุกคนทุกท่านนะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี